ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาไกลมาจากจังหวัดจันทบุรี
ครับ
มันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่าบ้านข้าวเหนียวแดงกาละแมแม่แอนมีวงเล็บด้วยว่ายายเปล่ง
ยายเปล่ง
ร้านนี้ทำอาหารที่เป็นอาหารแบบโบราณนี่อร่อยจริงๆท่านผู้ชม โดยเฉพาะวันนี้เมนูที่เขาจะมาสอนมันชื่อว่าข้าวเหนียวแดงน้ำตาลโตนดที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยแล้วเขาทำมาสดๆใหม่ๆเลยนะเนี่ยสดๆใหม่ๆใหม่ๆเลยจริงๆนะครับเพราะตอนแรกเขาจะเอาของเก่า2
ใหม่ๆเลยครับ
ปีที่แล้วมาให้เรา
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาก็อยากให้เราแบบอ่ะเดี๋ยววันนี้จะแบ่งปันกันแล้วให้เราได้ลองชิมเพราะเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเอาคุณอ้อกลับบ้านไปได้เลยนะ
ใช่ ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะ และดู VTR ไปพร้อมๆผมแต่ผมบอกก่อนเดี๋ยวท่านไม่ทันสังเกตตอนที่เราเริ่มถ่าย VTR ก็จะมีคนทำงานท่านไปดูนะบ้านเขาทั้งบ้านนะเหมือนเพิ่งตื่นทั้งบ้านเลยผมดู
นี่
VTR แล้วเหมือนเพิ่งตื่นทั้งบ้านเหมือนกับ โอ้โหผมเหลือเชื่อจริงเลยแบบว่าเห็นแล้วผมขำมากผมขำมากแต่ผมว่า เมื่อกี้ก็ไปถามแม่เขาแม่เป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่สบายทำไมแม่เป็นไรเหนื่อยต้องทำขนมมาบอกอ้าวแม่ก็ต้องทำขนมเนี่ยถึงจะมีกินแม่ว่าไง
อืม แม่ว่าไงครับ
ไม่ทำก็มีกิน
โอ้โห
โอ้โหแม่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะไม่ทำก็มีกินแล้วแม่ทำทำไมอ่ะ อ้าว ก็มันอยากทำ แล้วเขาทำอร่อยจริงถ้าไม่อร่อยจริงเขาไม่ได้มาออกรายการเราหรอก
ครับ
แต่ตอนนี้วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาส่งลูกสาวมาแทนแต่ลูกสาวก็อยู่ในกระบวนการ VTR ด้วยนั่นแหละ
ก็อย่างนี้เหมือนกัน
ทำด้วยเหมือนกันนะโอ้ยลูกสาวงงเงียน้อยที่สุดเดี๋ยวดูเดี๋ยวคุณดูจริงงนเงียน้อยที่สุดที่เหลือมันงนเงียทั้งบ้านเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธัญญารัตน์พงษ์ประยูรจากร้านบ้านข้าวเหนียวแดงกาละแมแม่แอนครับ
อ๋อ พี่แอนครับมาเชิญครับ
สวัสดีครับแอนสวัสดีลูกสวัสดีค่ะแอนอยู่ตรงนี้ลูกใกล้ๆตรงนี้แหละโอเคนี่แอนขา
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ร้านของเราอยู่ตรงไหน
ร้านของเราอยู่บ้านหวักค่ะอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อยู่ขลุงอะ
ใช่ค่ะ
จันทบุรีเธออยู่ตั้งขลุงอะฉันยังอุตส่าห์ไปหาจนถึงอะไกลมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ก็ทำมากี่ปีแล้ว
แม่ทำมา60 ปีค่ะ
60 ปีไม่ได้พูดเล่น
ไม่ได้พูดเล่น
ก็แกถึงบอกแกเหนื่อยไงเล่า แกนึกจะ
ทำมาตั้งแต่อายุ15ค่ะตอนนี้75แล้วค่ะ
15 75ตอนนี้75แล้วพ่อ
พ่อก็75เหมือนกันค่ะ
แล้วครอบครัวก็อยู่ที่กันหมดเลยนะนานาทั้ง3คนเลยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีกับกล้องนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อันนี้คุณพ่อกับแม่ค่ะ
นะครับสวัสดีครับคุณแม่คุณพ่อแล้วก็
น้องกายค่ะ
ลูก
ลูกชายของแอนนะครับลูกชายอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ปีนี้อายุ 21 ปีครับ
21แล้วแม่ยัง
เฮ้ยเท่ากัน เท่ากันเลย
โอ้โห
จริงไหมคะ
ไม่ได้อายจริงๆฮะความอายนี้ไม่มีเหลือเลยนะฮะ21
ค่ะ
คุณแม่ยังสวยขนาดนี้นะฮะ
สวยมาก
เดี๋ยวกลับไปที่ร้านเขาก่อนนะทั้งหมดเนี่ยช่วยกันทำถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็แฟนเราด้วย
ใช่ค่ะ
ช่วยกันทั้งหมดเลยนะครับแต่อยากกลับไปที่ร้านนิดหนึ่งร้านนี้ชื่อร้านบ้านข้าวเหนียวแดงกาละแมแม่แอนเมื่อกี้บอกแล้วว่าอยู่ตรงไหนยังไงร้านขายอะไรบ้าง
ร้านก็จะขายหลายอย่างนะคะก็มีเผือกกวนฟักกวนค่ะแล้วก็กาละแมด้วยค่ะขนมใบเตยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นขนมไทยๆทั้งหมดเลยไทย
ใช่ค่ะข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูน
หน้ากุ้งอะไรเงี้ยค่ะ
ทั้งหมดเลย
ข้าวเหนียวเหลืองหน้ากุ้งค่ะ
ผมปักหมุดให้ถ้าท่านไปแถวนั้นแล้วลองไปร้านนี้ท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวังเลยกับของพวกนี้ที่อยู่ในมือผมที่อยู่ตรงนี้ท่านจะไม่มีวันผิดหวังเลย
ฮะ จันทบุรี ครับ
เดี๋ยวมาดูกระบวนการทำว่าอะไรเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นไม่ทราบรู้จักไหมของพวกนี้
ไม่เคยทาน
ไม่สันทัด
ไม่ค่อยชำนาญ
เหรอ
เพราะตอนอยู่ฝรั่งเศสมันกินไม่ได้พวกนี้
อ๋ออยู่ฝรั่งเศส
ไม่
อ๋อตอนฝรั่งเศสคุณกินพวกมาการองอะไรกินพวกนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ใช่ เขาเรียกอะไรฮะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแดงค่ะ
แดงกวนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกเผือกกวนใช่ไหม
อันนี้เผือกกวนค่ะ
อ๋อ
รู้ได้ไงครับ
search ใน Google
นึกว่าที่ฝรั่งเศสมีขาย
อ๋อไม่มี
หยอกเล่นหยอกเล่น
เรามาดูกันนะฮะว่าเขาทำอย่างไรท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้เจ้าเก่าเจ้าแก่60
ครับ
กว่าปีแล้วนะท่านผู้ชมและอยู่จันทบุรีอยู่ไกลขนาดขลุงนะขลุง
เนาะ
ใช่ค่ะ
ผมยังไปถึงอ่ะ ข้าวเหนียวแดงน้ำตาลโตนดจากบ้านข้าวเหนียวแดงกาละแมแม่แอน นี่ครับ นี่เนี่ยท่านผู้ชมดูที่ผมบอกเนี่ยดูเซอร์ไหมแต่ละดูหน้าแต่ละคนนะครับดูสภาพเดินแม่เองไม่อยากจะยกเลยนะถาดนะฮะเริ่มต้นจาก
ดูสภาพลูก
เอาข้าวเหนียว
เริ่มต้นจากเอาข้าวเหนียวมาแช่5 ชั่วโมงค่ะ
เขี้ยวงูนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะข้าวเหนียวเคี่ยวงูค่ะค่ะแล้วก็แช่เสร็จแล้วก็ล้างค่ะ
5 ชั่วโมง แช่ ครับล้างกี่น้ำ
ล้างทำความสะอาด2น้ำค่ะ
ครับ
แล้วก็มันนึ่งด้วยเตาถ่านค่ะ30 นาทีค่ะ
ครับนึ่งด้วยหวดเนี่ยแต่เตาถ่าน 30 นาทีนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็พลิกให้มันสุกทั่วถึงกันค่ะสัก10 นาทีค่ะอีกรอบหนึ่งแล้วก็เทใส่ภาชนะค่ะแล้วก็ผึ่งไว้2
ครับ ครับ
ชั่วโมงค่ะ
ครับต้องมาแผ่ก่อนถูกไหมแผ่มันก่อนแผ่ข้าวเหนียวก่อน
ใช่ค่ะ แผ่ข้าวเหนียวให้ข้าวเหนียวเม็ดมันตึงๆอะค่ะ
ใช่แล้วผึ่งทิ้งไว้อีก2
ค่ะ
ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
คราวนี้เอาหัวกะทินี่คั้นเองสดๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
เอามา
มาใส่กระทะนะคะแล้วก็
ต้มให้เดือด
ต้มให้เดือด20 นาทีค่ะ
20 นาที
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลโตนดลงไปนะคะ
นี่ครับผมสัดส่วนพอจะบอกได้ไหมมันเป็นยังไงน้ำตาลโตนดต่อไอ้ กะทิเท่าไหร่
กะทิ4 กิโลข้าวเหนียว3 กิโลค่ะแล้วก็น้ำตาลโตนด3
และน้ำตาลโตนด
กิโลค่ะ
แล้วใส่แบะแซด้วย
แบะแซอีก 1.5 กิโลค่ะ
1.5 กิโลนี่ครับสัดส่วนเป็นอย่างนี้เคี่ยวต่อไปอีกประมาณ
ค่ะ เคี่ยวต่อไปอีก40 นาทีค่ะ
40 นาทีท่านผู้ชม เคี่ยวจน
แล้วก็ เคี่ยวให้แตงเมค่ะ
มันตังเมนี่มันฟูเห็นไหมเห็นมันเดือดปุดๆขึ้นมาไหมอันนี้
มันฟูค่ะ มันฟูสวยค่ะใช่ค่ะ
นี่แล้วจึง
แล้วก็ ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ
ใส่ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้นี่แหละลงไป
แล้วก็กวนอีก40 นาทีค่ะกวนด้วยไฟกลาง
และ หลัง จากนั้นก็กวนไฟกลางไปอีก 3-40 นาที
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันดูออกครับท่านผู้ชมตอนนี้จะดูออกมันจะเห็นไปเรื่อยๆแต่กวนนี้ต้องไฟอ่อนอีก10 นาที
ใช่ค่ะ
อีก10 นาทีนะคือไฟแรงๆเมื่อกี้เอาออกไปเลยแล้วก็เหลือไฟอ่อน
ค่ะใช่ค่ะ
อีก 10 นาที
แล้วก็เทใส่ภาชนะค่ะแล้วก็ผึ่งให้เย็นอีก1
ครับ
ชั่วโมงค่ะค่ะแล้วก็จะตักใส่ถุงหรือใส่
นี่ดูดิ
ภาชนะ
นี่อย่างนี้
อ๋อ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่ ลักษณะนี้แล้วก็โรยด้วย
ค่ะ โรยด้วยงาคั่วหอมค่ะ
งาขาวคั่วเราคั่วเอง
งาขาวใช่ค่ะคั่วเองค่ะ
ครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวแดงน้ำตาลโตนดครับ
เสน่ห์มากเลยอ่ะ
ผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะฮะเดี๋ยวถามกันเลยข้าวเหนียวนี่มันข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะฮะเก่าหรือใหม่
เก่าค่ะ
ต้องเก่านะฮะ
ใช่ค่ะเพราะข้าวเหนียวใหม่มันจะมียางเยอะอะค่ะ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้มันจะเละ
ใช่ใช่มันจะไม่กรอบค่ะ
มันจะไม่กรอบ
ใช่ค่ะ
แล้วมันต้อง ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่ามันจะดีที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาหุงนานเนี่ยถ้าหุงนานเนี่ยมันแฉะไหม
หุงนานเกินไปมันก็จะแฉะค่ะ
มันจะแฉะไม่ได้เร็วไปก็
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ เร็วไปก็ไม่ได้ค่ะมันจะแข็งใช่ค่ะ
แข็ง แล้วเขาหุงด้วยไฟถ่านด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นข้าวเหนียวเขาจะหอม
ใช่ค่ะที่
ข้าวเหนียวเขาจะหอมอีกแบบหนึ่งนะฮะลักษณะนั้นกวนนี่ต้องกวนไฟกลางไปตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอมัน
ทางที่บ้านนะคะก็จะกวนไฟด้วยเตาถ่านค่ะทั้งหมดค่ะก็จะไม่ใช้เตาแก๊สเลยค่ะ
ใช่ ใช่
จะเป็นสูตรโบราณทั้งหมดอะค่ะ
ใช่แล้วเวลาพอมันเดือดขึ้นฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะค่อยใส่ข้าวเหนียวเมื่อกี้เราบอกชัดเจนแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือกะทิเขากะทิสดทำเองเลยนะฮะ
คั้นเองค่ะ
คั้นเองนะฮะกระเทาะเองคั้นเองทั้งหมดที่บ้านนะครับมันยังมีเปลือกดำๆติดอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ถึงจะเอาไปทำเมื่อสักครู่นี้นะครับขูดผิวอย่างนี้เนี่ยลักษณะนั้นนะที่เขาทำมากว่าจะเอามาเสร็จสิ้นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำตาลโตนดแท้ๆด้วยคุณออเชิญครับ
อร่อยเหลือเกินอ่ะ อร่อยมากเลยผมไม่รู้ว่าอันนี้มันจะอยู่ไปถึงรุ่นลูกผมโตหรือเปล่านะแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันหวานกำลังพอดีแล้วมันหอมเหลือเกินความหวานมันไม่ได้เป็นหวานน้ำตาลเม็ดๆอ่ะมันหวานน้ำตาลอันนี้ครับ
โตนดครับ
ใช่หวานน้ำตาลโตนด
แล้วมันนุ่มนวลมันละมุนมันหอมแบบ โอ้ยดีใจจังเลยได้กิน อร่อยมาก
อาต๋อยเป็นไงบ้างคะ
คือจะบอกว่า
อร่อยมาก
ข้าวเหนียวแดงคุณผู้ชม อันเนี้ย
เป็นเผือก
น้อยไม่เอา
ไม่ต้องน้อยใจครับนี่ครับ
ไม่เอา
ช่วยให้หน่อย
ค่ะอ๋อค่ะ
ช่วยให้
อ่ะยืนให้เขาหน่อย
ค่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องข้าวเหนียวแดงก่อน
ป้อนป้อนด้วยไหมคะ
ไม่ต้องครับเอาเรื่องข้าวเหนียวแดงก่อน
อยากจะบอกว่าคุณผู้ชม มันหอม
อืม
หอมจริงนะฮะหนูไม่แปลกใจเลยว่าทำไม คนโบราณที่เขาบอกว่าเขาใช้เตาถ่านแล้วมันหอมคือ ทุกอย่างคุณผู้ชมมันแบบ คือ ข้าวเหนียวอย่างที่อาบอกข้าวเหนียวเราเคี้ยวไปมันยังต้องมีแบบกรุบกรุบ
ถูก
เออมันกรุบกรุบกรุบ
กรุบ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 
ใช่
กรุบด้วย
มันจะกรอบแต่ไม่แข็งค่ะ
ใช่ฮะมันจะกรอบจะไม่แข็งใช่ครับอย่างที่
อืม ค่ะ แล้วก็จะหอมน้ำตาลหอมกะทิค่ะ
พี่แอนบอก หอมคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ก็
นะอย่างหนูอยากจะเหมือนที่พี่ออฟบอกครับอยากให้กาละแมพี่แอนอย่าไปทิ้งนะบอกหลานด้วย
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสสืบ ทอดต่อไปสิ่งเหล่านี้มันอยากให้เป็นของดีของคนจันทบุรี นะครับอยากให้ดีเป็นของดีของคนไทยไม่อยากให้อีก30 ปีข้างหน้า ข้าวเหนียวแดงน้ำตาลโตนดไม่มีแล้ว
ค่ะ
อยากให้มีครับคุณผู้ชมเมนูนี้นะครับจากบ้านข้าวเหนียวแดงกาละแมแม่แอนยายเปล่งนะครับรับไปเลยครับ10
ค่ะคุณแม่
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับแม่ยินดีกับพี่แอน
เมื่อกี้ที่คุณโก้พูดนะมันไม่หายไปหรอกผมจะเล่าให้ฟังนิดละกันนะครับ ทั้งหมดเข้ามาเนี่ยบ้านนี้มัน4 รุ่นแล้วนะครับ4 รุ่นจริงนะท่านผู้ชมมันมาจากยายทวดก่อนยายทวดแล้วก็มาพี่สาวของยาย
ฮะ
แล้วก็มาที่ตัวแม่ปัจจุบันนี้มาถึงแอน แอนนี่ก็ช่วยทำขนมมาตั้งแต่เด็กแล้วนะท่านผู้ชมเดิมทีเดียวนี่เป็นสาวห้างนะเป็นผู้จัดการฝ่ายด้วยนะฮะบริษัทขายประกันชีวิต
ครับ
แต่ตอนนี้มาทำอันนี้มาช่วยแม่แล้วก็มาทำเอง เพราะนั้นมันคงจะไม่หายไป
ขอบคุณพี่แอน
ความอร่อยของเขาเขาอร่อยอย่างนี้เมื่อกี้คุณกินเผือกเขาแล้วใช่ไหมฮะเป็นไงฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โห
ผมจะบอกให้ครับ
เผือก
เนี่ย
เอาฟักอีกไหมคะ
โอ้ขายเก่ง
อะไรนะอะไรนะ
<laughs> ฟักกวนค่ะ
ฟักฟัก
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวคุณลองเผือกก่อน
นี่ผมลองเผือกคุณลองฟัก
ลองแล้วลองแล้ว
ฟักไม่เหมือนกัน
โอ้โหอร่อยอ่ะเอาเฉพาะแค่ข้าวเหนียวแดงน้ำตาลโตนดอ่ะนะมันมีความกรึบกรอบมัน
อร่อยจริง
อันนี้จะไม่ใส่แป้งเลย
โอเคอ่ะอร่อยมากอร่อยจริงๆโอ้ย
เปลือกเขาอร่อยจริง
อร่อยมาก
ไอ้เปลือกกวนแบบนี้มันมีเสน่ห์ตรงไหนรู้ไหม อย่าใส่แป้ง อันนี้ก็ไม่ใส่เขาเป็นคนต่างจังหวัดแล้วคนที่มาซื้อก็เป็นคนต่างจังหวัด
ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่ใช่ครับเขารู้เลยฮะว่าถ้าใส่แป้งเขาไม่กิน
มันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะ
ไม่อร่อย
มันจะไม่เหนียว
มัน
มัน
เหนียวกว่านี้ไม่ใช่
เหนียวกว่านี้เหนียวกว่านี้เหนียวกว่านี้
อ๋อ
มันจะออกแป้งๆค่ะมันไม่ออกเผือกมันจะไม่อร่อย
แต่มันไม่อร่อยเท่า ท่านไปจันทบุรีไปร้านเขาแต่ท่านไม่ไปผมไม่รู้จะทำไงเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้ไปเดี๋ยวผมถ้าอยากได้นะบอกมาที่ผมก็ได้เดี๋ยวผมจะสั่งมาขายในครัวคุณต๋อยเพลสให้กันแล้วกันเอาให้มาเป็น
เออเอา
selected ให้เรามาเป็น selected
ใช่ใช่ใช่
เอา
ท่านเชื่อผมมันแตกต่างอย่างสุดๆมันแตกต่างจริงๆขอบคุณคุณธัญรัตน์ขอบคุณร้านบ้านข้าวเหนียวแดงกาละแม แม่แอนขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดคนพวกนี้อยู่ไปทำไปเล่นไปนะแม่60 กว่าปีตั้งแต่นั้นไล่มาตั้งแต่ยายทวดจนมาถึงตอนนี้เป็น100 ปีแล้วนะ
100 กว่าปีค่ะ
100 กว่าปีนะท่านผู้ชมไล่จากยายทวดใช่ไหมแม่ใช่ไหมแม่ยังพูดรู้เรื่องนะ
แม่พูดเก่งค่ะแต่ว่ายืนไม่ไหว
แม่ เก่งด้วย อ๋อแม่ยืนเดี๋ยวไม่ไหวแม่ใช้เดินอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ว่ายน้ำ
ไม่ได้อยู่ในน้ำครับ
อย่าพลาดของดีๆอย่างนี้ของไทยของดีจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ไม่ได้
พี่อ้อมมีข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชม
เรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยหักมุก
เป็นกล้วยลูกผสมระหว่างกล้วยตานีและก็กล้วยป่ามีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของอาการท้องเสียแล้วปิดได้เลย
ผูกปากให้แน่นนะฮะ
ผูกปากให้ได้ไม่ใช่อันนี้มันผูกหัวครับผม
แกงคั่วปลาดุกทะเลใบราครับ อันนี้อร่อยที่สุดจริงๆฮะ
เพราะปลาดุกมันสดอะคุณผู้ชมหวานแล้วไม่มีคาว
พริกแกงพอผัดแล้วมันหอมมันมีความมันของมันอยู่ในตัวเลย
บอกก็อยากมายืนตรงนี้
ใช่ค่ะและดีใจมาก
วันนี้พี่สาวมายืนตรงนี้แล้วปรบมือพี่สาวหน่อยครับ
ครัวคุณต๋อย